ปุ๊บขันเนี่ย
มืด
ตึ๊บมืดตึ๊บ
ให้ไปแปลฟังบ่
จ่าพงจ่าพง
น้องหูบ่
โอ้มาอีกแล้วแบ่งหาร้อยเก่าๆ
เอ๊ะเป็นอย่าง คนเห็นจ่าพงเปลี่ยนเครื่องเงินมาให้เห็นว่าจ่าพงฉี่ทุกฉี่ยากปานนั้นติเลย
ครับผม
มันผิดนโยบายเพราะว่าผอ.ผมบอกว่ามาเนี่ยอย่ามารับตังค์กับชาวบ้านเพราะว่างานอื่นมีแต่คนเขาจ้างมา
ใส่แว่นดำ ทำมาดเท่เก๋ไม่เบา ท่านลองเดาว่าเรานั้นมาจากไหน ดูที่ดั้งมายันกรามไม่ใช่ใคร รู้ทันใดไทยอีสานคนบ้านเฮาพี่น้อง
อีสานบ้านเฮาขอเสียงหน่อย ฟาดโทษพี่น้องสามจ่า
สามจ่ามาวันนี้จะขอบอกไม่เคยคิดจะหลอกคนอีสาน แต่มาทำหน้าที่ แฉสันดาน ของจอมมารชื่อทักษิณคนกินเมือง
พี่น้องหูบ่ครับก่อนนี่จ่าเถาะแล้วนางแต่งเมืดขึ้น นางแต่งเมืดขึ้นซะเนี่ย ผมประทับใจนะครับสามจ่าจ่าพงสารคาม จ่าชาติเมืองขอนแก่นจ่าเถาะเมืองอุดรได้มีโอกาสมาพบพ่อกับพี่น้องชาวประโคนชัยก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ป้อมพี่ชายของผมทรงศักดิ์ทองศรีนะครับขออนุญาตเข้าพื้นที่หน่อยนะพี่นะ
ครับพี่น้องครับนอกจากสามจ่าจะมาพ่อพี่พ่อน้องแล้วพี่สาวผมกับมาน้ำครับ อาจารย์รัชดาพรสสจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมนี่เอื้อยๆผม ผู้จบผู้งามวะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาให้ใหญ่ทักทายกับพี่กับน้องสักก่อน
ค่ะกะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ประโคนชัยจังหวัดหยัง บุรีรัมย์ว่าแม่นบ่ฮู้ว่าเจ้าของอยู่จังหวัดหยัง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องทั่วประเทศค่ะตีว่ามันสิบ่เอาเก้าอี้ไปเพิ่มแต่สิบอกว่าฟ้าวเอาไปนำเด้อว่ะ
ว่าได้ตัวครับ
เดี๋ยวครับคุณพี่
ผมจะเอาไปฝากเพื่อนผม
เพื่อนพยาจาพุ่งผู้ใดผู้ใด
เพื่อนผมจตุพรพรหมพันธ์มันผิดหวัง
โอ้
ผมบอกแล้วว่าผีหลอกตัวนี้มันหลอกคนมาหลายคนครับ เฉลิมเนวินสมัครครับถูกครับตรอมใจจนตายทำไมผมต้องแต่งเพลงนี้มา เพราะว่ามันมีนัยยะจะน้อยให้เอื้อยผมบอกจบผมจังสี่มาบอกต่อ
เอาเก้าอี้มาเก้าอี้เดียวกับว่าสงสัยหรอกเป็นอย่างจะเอามาสองเก้าอี้
นะครับเชิญก่อน มันเหลืออีกคนหนึ่ง อดิศรเพียงเกิบครับ อดิศรเพียงเกิบ พี่ชายผมเองครับพี่อดิศรผมมามาอยู่น้ำกันสะอาย ถ้ากษัตริย์เมียน้อยเขาหนีไปน้ำผู้เบาเขามาขึ้นมาหาเจ้าเด้อ
เอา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 ล่วงไปละเมิดเมียน้อยแล้วอีกถ้าเลี้ยงเมียน้อยถอที่สอนเพื่อนเกตต้องกาถอเป็นคนเรา
ข่อยมันว่าเพื่อนคนมาเปลี่ยนมีบ้านอยู่ของสี่หลังละสิบสี่ล้านผู้ตัวข่อยเคยไปสองเที่ยวผู้ตัว
ครับผมพ่อใหญ่เวียงวรเชษฐ์กับพ่อใหญ่อดิศรครับเฒ่าแปรตายแล้วก็ไปใส่แต่เรื่องหมู่ครับเพิ่นยังมาบอกเพิ่นมาแถลงข่าวเพิ่นบอกว่าคนผู้ชายชุดดำบ่มีว่าซั่นพี่น้องคนเสื้อแดงก็สิฮู้อยู่ในใจอยู่บอกว่าชายชุดดำมีจริงบ่มีจริงพี่น้องก็สิให้เขาตัวเฮ็ดหยังผมว่าปล่อยให้พ่อใหญ่เวียงวรเชษฐ์กับพ่อใหญ่เอียงก็อดิศรค้อนเกิดบ่
ครับผมสสสอบตกที่พี่น้องว่าเอาเป็นสสสมัยเดียวเฮือนยี่สิบล้าน แต่สจชาติครับบัดนี้เชิญเอื่อยมาแล้วบ่แม่นให้เรามายืนเบิ่งเฮา เบิ่งเวียนบ่เราด่าบูดได้ข่อยแล้วบัดนี้ฟังใหญ่ผมครับบัดนี้ครับ
เดี๋ยวสิถึกไม้นะ พวกเขาสิถึกไม้ก่อน <laughs> เชิญครับ
เอาไปไกลๆเด้อเก้าอี้สองตัวนี่เอาไปไกลๆสองตัวนี่อย่าเอามาใกล้อ่า เอออดว่าเนี่ยเอาไปพุละแก่ไกลๆพุละ พี่น้องที่เคารพ มื้อนี้เฮาอยู่ประโคนชัย วังหันนี่ด็อกเตอร์สุภชัยเว้าเพิ่นบ่ฮู้เด้เพิ่นกายมาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเสื้อสีอีหยังบุน่ะ แต่ว่าฉันมาฮอดก่อนนี่มาฟังพี่น้องเว้ากันนะว่าเขาไปย่างอยู่ตลาดซุ่มเสื้อสีอันนั้นน่ะไปย่างอยู่ตลาดแล้วพี่น้องตลาดน่ะเขาไปแจกใบปลิวซีกใบปลิวทิมแล้วก็โฮเขาไล่ว่าซั่นไล่โฮเขาเขาหันมาถามว่าโฮหยังโฮมึงเพิ่นว่า เอ้าแม่นอีหลีเด้อฟังเพิ่นเว้าเอาแม่นบ่ อันซุ่มบ่ฮู้กับแม่นนำเขา ถามผู้เพิ่นฮู้ถามผู้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าอยู่ตลาดนั่นก็เลยเว้าตอนดอกเตอร์สุภาชัยบ่แม่นหยังดอกเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง คันเห็นหน้าจัดรายการเดียวกันล่ะกับดอกเตอร์สุภาชัยรายการหยัง โอ้พากันเบิ่งอีหลีไว้ฟ้าบ่กัน บ่แม่นเสียงชนบทเด้เพิ่นให้มานำกันซื่อๆกับเสียงชนบทเฮ็ดฟ้าบ่กัน มื้ออื่นพากันฟังเด้อมื้อโอ้ยลืมถามว่ามื้อใด บอกก่อนแล้วลืมถามว่ามื้อใด วันอาทิตย์จักโมง จักโมง สอบตก ยกจังซี่นั่นผิดจักโมง อ่าต้องเฮ็ดเลขสามเก้าโมงสามโมงเช้าบ้านเฮาเอิ้น เหลือแต่อยากบอกเฮาอยากเอานาว่าเบิงผัดบอกผิดเวลา สี่โมงแมนอยู่จบพอดีอันสี่โมงน่ะ นอกจากเลขสี่แปลว่าตีสี่อีกรอบหนึ่ง ใครตื่นขึ้นมากับมาเบิงพี่น้องที่เคารพ อีสานเฮา บุรีรัมย์นี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่เฮามาตั้งเวทีก็ดีใจพี่น้องมาหลายยับเข้ามาเนี่ยค่ะซุ่มอยู่ไกลๆน่ะ บ่ย่านบ่เห็นหน้าที่แห้งผู้เตี้ยแห้งผู้น้อยอยู่ยับเข้ามาค่ะข้างหน้าหลายหลาย ยับเข้ามานานแล้วกันมันพ่วมหม มันแดดแดดมันพ่วมหมขอบคุณค่ะ
ดอกไม้งามๆจากป้าแหม่มสุรินทร์ครับ
ขอบคุณค่ะป้าแหม่ม อ้าว แม่ยังป้าแหม่มยังมาหอดพี่อีก มือวันอาทิตย์กับพ่อฟ้อนแย่ๆอยู่เด้เนี่ย คันร้องจาเพิ่นร้องเพลงเพิ่นล่ำเบิ่งเนี่ยลุกขึ้นมาฟ้อนได้บ่มีหม่องฟ้อนยืนฟ้อนยกกับเก้าอี้ก็เอาวะนี่แหม โอ้ยคนยังใจเอากระดอกพี่น้องที่เคารพ
โคลีลาจากสุรินทร์กับมา
พี่น้องที่เคารพ สุรินทร์ใสสุรินทร์ สุรินทร์ ขอบคุณ
ครับ
พี่รัชดาพร
พี่น้องถือป้ายอยู่นะ
พี่
มาละเอียด
ครับยกขึ้นนะครับ
พี่รัชดาพรครับ
ก็มีขอบคุณค่ะ
ยกขึ้นนะครับที่ถือป้ายอยู่นะที่ได้รู้จัก
พี่รัชดาพรครับพอดีตอนผมไปซื้อน้ำแวะปั๊มน้ำมัน มันมีพี่คนหนึ่งเขาไปซื้อของเขาบอกว่าอย่างเงี้ย อ้าว พี่เป็นคนสุรินทร์เหรอครับ อ้าวทำไมรู้ว่าอยู่สุรินทร์น่ะแค่ซื้อบุหรี่ซองเดียวทำไมรู้ว่าผมอยู่สุรินทร์มาท่านว่า กันสิบ่รู้จังไหนเจ้าหันลิ้นคักปานนั้นเนาะ
คนบุรีรัมย์กับหันรินคือกันเด้บ่แม่นแต่คนสุรินทร์เด้ พี่น้องที่เคารพอย่าไปฟังเพิ่นหลายสามจานน่ะนะ เพิ่นกวนอยู่เรื่อยกันถ้าว่าเป็นเวียกเป็นงานนี่ ร้อยเอ็ดอยู่ไสค่ะร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด มาผู้เดียวนี่นะ ใสใสคือว่าสองคันรถร้อยเอ็ดนะ ศรีสะเกษอยู่ไสค่ะศรีสะเกษ ศรีสะเกษเชื่อมั่นศรัทธาปชป วังหันมหอดเนี่ยได้พบกับพี่น้องชุดหนึ่งแล้วก็มีสหายนำสหายแปลว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยสหายอยู่ไสยกมือขึ้น สหายสหายอยู่ทางนอกพุ่นอยู่นี่วังหันห้องเพลงผู้ผ่านปฏิวัติใส่กันอยู่ บ่แม่นหยังดอกค่ะสหายทั้งหลายเพิ่นเคยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาโดน ต่อสู้ทุกรูปแบบไปอยู่ในป่าตอนนี้กลับออกมากลับมาเป็นคนร่วมพัฒนาชาติไทยกับพี่น้องเฮาเนี่ยล่ะค่ะเว้าเพื่อให้เข้าใจกัน บางหันนางคุยนั่นมาอีสานนี่ได้มาบุรีรัมย์ถือว่าเป็นโชคดีถามท่าน ถามท่านอิสระเพิ่นเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานเป็นยังเลือกไปประโคนชัย เพิ่นว่าห่วยประโคนชัยนี่พี่น้องเฮาหลายเด้ประชาธิปัตย์หลายเด้มองอื่นบ่หลายบ่หลายอยู่ไปประโคนชัยก่อนเพิ่นว่าต่อไปก็สิไปมองอื่นเรื่อยๆมาฮอดนี่โอ้ยร้อยเอ็ดมาผู้เดียวยังสิให้ไปอยู่ ว่างหันเนี่ยพี่น้องเดือดร้อนด็อกเตอร์สุภชัยเว้าไปแล้วแต่ว่าฉันพ่อพี่พ่อน้องนะพี่น้องเป็นคนประค่ำเอายกเฉพาะประค่ำมองเดียวพี่น้อง พี่น้องบอกว่านโยบายจำนำมันสำปะหลังไปจำนำแล้วบ่ท่านได้ได้ใบประท้วน พี่น้องกลุ่มนี้ประมาณแปดสิบคนบ่ท่านได้ได้เงิน สิบสี่ล้าน คือออกบ่เงินสิบสี่ล้านของพี่น้องประชาชนนะ ถามว่าอยู่ไสอยู่น้ำมูนั่นล่ะ สิบสี่ล้านหกเดือนเลยเด้พี่น้อง นอกจากประท้วนเขามีปัญหาประท้วนมั่นก็มีปัญหา บ่อยากเว้าเปรียบเทียบดอกว่าขันสมัยนายกอภิสิทธิ์ป่านนี้เงินส่วนต่างเข้าบัญชีหมดทุกคนแล้ว บ่หาตาต้องมานั่งร้องเรียนเห็นหน้าเฮามานั่งเบ้าให้ฟังเลยค่ะ พ่อสิให้ ยางพาราก็บ่เป็นราคาประธานสหกรณ์ยางเด้อค่ะมานั่งคุยกับฉันวังหันนี่ บอกว่าแม่นอยู่ราคารัฐบาลว่าขันยางแผ่นนี่ร้อยกว่าบาทบาทเทื่อตอนนี้เหลือเจ็ดสิบบาท คันให้ซื้อน่ะนะคันเป็นพวกที่อยู่ในโครงการไปขายนั่นเอาไว้ที่หลังเอาพวกนอกโครงการก่อนก็จังซื้อถือๆ ก็สิเอาเปรียบพี่น้องหลายปานนี้แท้ นอกจากเอาเปรียบจังซี่แล้วพี่น้อง ภัยแล้ง แล้งบ่สุรินทร์ แล้งบ่บุรีรัมย์ แล้งบ่ร้อยเอ็ดมาผู้เดียว แล้งบ่ศรีสะเกษ เปิ้นว่าแล้งร้อยเอ็ดบ่ได้เข้าเลยพี่น้องบ้านฉันนี่กาฬสินธุ์เขาบอกว่าเขื่อนลำปาวเป็นเขื่อนคือดินที่ใหญ่ที่สุด ตอนนี้น้ำเหลือ เศร้าเปอร์เซ็นต์หูจักเศร้าบ่ล่ะ เออเก่งมากพูดว่าแปลว่ายี่สิบเก่ง
แม่มปั่นคู่สอนนักเรียนมาสั่นเก่งมากกว่าท่านวะ
เอ้าก็คู่เก่าบ่ฮู้ติเนี่ย คู่เก่า พี่น้อง อาทิตย์วังหันนี่วันพฤหัสก่อนฉันกระทู้สดถามอยู่ในสภา ถามว่ารัฐบาลมีมาตรการจังไดภัยแล้งเอิ้นว่าภัยแล้งได้หนิฮู้บ่เพราะสูเทือขันแล้งธรรมดาแปลว่ามันผ่านหนาวไปซะก่อนจังสิแล้งไปเรื่องพุ่นแล้งกุมภามีนาเมษาพุ่นอันนี้แม่หยังบ่ทันได้หมดตุลาแล้งแล้ว สิเฮ็ดจังได เพิ่นก็ตอบเด้รัฐมนตรีรองนายกปลอดประสบมาตอบตอบเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์มาเพิ่นออกมาเว้าให้ข่าวว่าอย่างนี้อย่าเรียกว่าภัยแล้งให้เรียกว่า น้ำน้อย
น้ำหน่อย
น้ำหน่อย
เออ
เอา
น้ำน้อย
พี่รัชดาพรครับ มื้อนั้นผู้สื่อข่าวถามคุณปลอดประสบ
อ่ะ
ทำไมน้ำถึงท่วมมาท่านว่า หัวบ่พี่น้องแล้วตอบว่าจังใดฝนมันเม็ดใหญ่ขึ้นมาท่านว่า โอ้จังสี่กับพี่เนาะ
พ่อถามว่าสิเฮ็ดจังไดกับน้ำแล้งคนอีสานนี่น้ำแล้งฉันว่ากาฬสินธุ์นี่ละเขื่อนนี่ก็หมดแล้ว พากันปล่อยน้ำออกหลายตอนแรกย่านมันท่วมฉันว่าเขาสิเอิ้นว่ารัฐบาลโลกกลัวน้ำนะคันแปลเป็นเฮาก็ว่าเป็นโรคหมาบ้า ย่านน้ำพ่อมวนสุกมาเพิ่นมาบอกว่าอย่าเรียกว่า ภัยแล้งให้เรียกว่าน้ำน้อยฉันบอกกับพี่น้องมันจะน้อยตายแม่ไม่หยังมันก็แรงอีหลีนี่ล่ะ คันเว้า มันต้องเว้าตรงไปตรงมาเป็นรัฐบาลน่ะบ่แม่นหาเว้าความนั่นความนี่แรงก็ต้องยอมรับว่ามันแรง แล้งก็ต้องยอมรับว่ามันแล้งพี่น้อง มื้อนั้นหลังจากฉันอภิปรายกระทู้ถามไปแล้วจังได้มายินข่าวได้ค่ะว่าคนสุรินทร์ผูกข้อตายขอบภัยแล้งฉันสิไปถามอีกรอบหนึ่งอยู่เฮ็ดจังไดอันผู้ผูกข้อตายสิเอาขึ้นมาได้บ่สิไปถาม
อาจารย์ครับอาจารย์ครับข่าวล่ามาเร็ว ทางอีกสถานีหนึ่งเพิ่นบอกว่าพี่น้องอำเภอประโคนชัยมาสองร้อยคนว่าท่านครับ กำลังบอกว่าเอาพี่น้องสองร้อยตามที่ข้าเจ้าเสนอข่าวไปบอกขอเสียงนะ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณไทยทีวีดีขอขอบคุณทีนิวขอขอบคุณบูสกายนี่แหละยุคนี้โลกไล่พรมแดนยุค globalization พวกเรา ไม่เป็นว่าได้แต่เฉลิมเนี่ยครับจ่าพงกับว่าได้คือกัน
ครับอัน
มันโกหกกันไม่ได
พ่อใหญ่จ่าพง
้ ครับผม
เดี๋ยวผมเชิญพี่น้องเขามานั่งทั้งโต๊ะให้มันเต็มสักก่อนเพราะว่าฝนสิตกก่อนแดดแดดว่ามีแล้วครับ
ครับ
เอาบน
พี่น้องครับถ้าพี่น้องศูนย์ถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องศูนย์ถ้าพี่น้องมีใจไม่อยากให้เขาดูถูกว่าสองร้อยคนกรุณายกตังมาด้วยนะครับ
ไปใส่ ไปใส่แว่นตาดำ
พี่น้องคนฟังออกว่าเราตังเก้าอี้ครับเชิญข้างหน้าเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ เอาเชิญคุณพี่
เอาเอาตั้งแต่ซุ่มเพิ่นอยู่ทั้งนอกกากายสองร้อยแล้วพี่น้องไผมันเป็นพี่เว้าฉันนี่เป็นครูสอนเลขสิได้ให้มันสอบตก ฉันมันว่ามีตะทอสองร้อยเท่านั้นน่ะย่างมากกากายสองร้อยแล้วนั่นเขามากับพี่น้องเขาจะได้มานับใหม่
ครับ
ครับทั้งขวามือพุ่นครับเข้ามาเพิ่นสินับเลขผิด
ยาชาติ
นั่นน่ะเห็นบ่ท่านครับ
ยาชาติ
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นไทยทอดไปก่อนเหรอ
ทายแล้วครับ
เอ้าไปชื่อว่าเรียนอยู่สัน ไปเรื่องอาจารย์ผู้ไปไผเก้าอี้ข่อยไปใส่ตั้งณัฐวุฒิไปใส่แล้วใส่ไปเก้าอี้จตุพรเสียอย่ามาหยาดเก้าอี้จตุพรข่อยแม่งเว้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ข่อยหัวเราผิดหวังไหมโอ้ยมันเก้าอี้ตัวนี้จะมาให้จตุพร
เอามาอีกแล้ว
พี่น้องครับ ฟังเสียงเฮเสียงห้าจากสามจ่ารายการจำได้ไหมครับ รายการ เสียงชนบทไทยเวลาเท่าไหร่ครับ สิบโมงทุกมื้อตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์กาครับ
จำได้โพดสามจาน เวลาทุ่มหนึ่งสายล่อฟ้านั่นป่ะท่านบ้า เออไอ้สายล่อฟ้าสายล่อฟ้าอยู่นะตัวไข่เครียดตัวไข่ที่ลงเวทีสนอก
เมื่อรุ่นบ่เอาดอกเด้อมาขึ้นเวทีกับสามจ่านี่ ขึ้นขึ้นเวทีกับสามจ่าหยาดเบาหมด ฝ่าบอกกันจักโมงเกาะ สามโมงเก้าโมงพี่น้องวังหันด็อกเตอร์สุภชัยเบาแล้วบอกว่าเขาปรับข้อละม่อปรับรัฐมนตรี รัฐมนตรีคนอีสานของเขาออกสามคน เข้ามาแค่สองคนสสผัดหลายฉันคุยกับสสผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรครัฐบาลเขาบอกเลยว่าซุ่มได้ดิบได้ดีเป็นคนภาคอื่นอยู่ทั้งเวทีได้เป็นรัฐมนตรีบัดย่ามซุ่มนุ่มกันน่ะนะไปตายมีแต่คนบ้านเฮาเพิ่นว่า ปรากฏว่านี่ละเขาได้เหลือแค่สองคนผู้หนึ่งสิบ่ได้ก็ย้อนว่านี่ละจ่าพงกำลังเอาเก้าอี้มาให้นี่
เก้าอี้จตุพร
เก้าอี้จตุพร
อันนี้ตัวนี้ผมจะไปฝากจตุพรเพื่อนผม
เสียใจที่สุดคือหยังหัวบ่เสียใจที่สุดคือจตุพรเป็นเขยกาฬสินธุ์บ้านฉันนี่นะ
ครับ เอา
บ่
เอ้ยผมขอเถียง
บ่
ผมขอเถียง
สมัยจะฟังสมัยที่เราไปเป็นเขยเราบ่ทันได้เป็นผู้จังซี การเป็นแบบนี้นะก็สิไปประกาศคนกาฬสินธุ์ว่าอย่าเอาเด้อว่าสิว่า แต่กี้เราบ่เป็นปานนี้แต่กี้เราดีเราไข่กว่านี้อยู่น่ะนะเราบ่ทันได้โพด
ขอนั่งก้อนต่อเก้าอี้จตุพรนี่จ้าพงสารคำนั่งก้อนก็ต่อ
อาจารย์ อาจารย์บ่แม่นแต่อาจารย์รัชดาพรเด้บ่เอาให้เป็นเขยกาฬสินธุ์พี่น้องสิเอาจตุพรเป็นเขยนำบ่ งานเห็นบ่ล่ะเพิ่นบ่เอาคือกัน
จ้าชาติจ้าชาติข่อยมีข้อมูล ถ้าไม่จริงเถียงมานะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์วันนั้นผมเห็นคุณไปอาบแดดกับผู้หญิงหัวหยองหยองผมแดงๆมันจึงเป็นที่ไปที่มาของเอเชียอาบแดดไม่จริงเถียงมาสันตัวเนาะ
อันนั้นก็ย่าเขาทออย่าสุไปว่าเขาหลาย หมดเวลาแล้วมันบ่ ค่ะหมดเวลาแล้วพ่อแล้วพันประกันสินล่ำเสียงเฮ็ดซะบ่เนี่ยบ๊ายบายค่ะไปแล้ว
เอา ให้ให้ให้ตู้ข่อยมาซ้ำนี่ตี
ฮะ
ครับให้ให้มาซ้ำนี่ตีไอ้เนี่ย
เอ้าตาตาข่อยกันยังได้เว้าซ้ำนี่เจ้าสิเว้าหยังหลายกระดอแท้
ผมบริจาคกับพ่อหนาหาพันกว่านี้จังได้ขึ้นเวทีว่ามันนั่นเนี่ย
ครับพอกับสองจ่าได้อีกช่วงสองทุ่มครับสองทุ่มไปถึงสองทุ่มสามสิบนาทียังมีอีกรอบสองครับรอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์รัชดาพรแก้วสนิทนะครับแต่สามจ่าต้องอยู่กับเราก่อน มี ประชาชนบอกว่าวันนี้มากันเยอะมากที่ประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับวันนี้เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับสามจ่าครับกรุณาเซิงบนเวทีเลย
เอาลุกครับลุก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 
เอาละครับปรบมือดังๆครับจ่าพงษ์จ่าทอจ่าชาติครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวจะกลับมานะครับพบกันในอีกช่วงหนึ่งด้วยนะครับต้องอยู่ชมนะฮะฉบับเต็มยังอยู่ช่วงหลังๆนะครับ ครับเอาละครับ